เจาะดวงงานผ่าดวงเงินครับกับชาวราศีมีนนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงปีนี้นะครับคราวนี้ครับมันเด่นๆนะครับมันมีก็เรียกได้ครึ่งเสียครึ่งนะฮะได้ครึ่งคือมันมีอยู่3เดือนนะครับที่มันจะมีระบบเขาเรียกว่าการงานการเงินนะครับเริ่มคล่องตัวหรือว่าเป็นจังหวะแบบฟ้าเปิดนะครับจะทำอะไรก็อาจจะรีบทำในช่วงดังกล่าวนั้นนะครับ ในครึ่งหนึ่งก็ต้องแบบฟันฝ่าเยอะหน่อยรู้มีอุปสรรคเข้ามานะครับมันเป็นแบบนี้ครับมาช่วงเดือนที่แบบต้องระมัดระวังก่อนนะครับที่เซฟตัวเองนิดนึงนะฮะคือช่วงเดือนสิงหากันยาตุลานะครับแล้วก็ช่วงเดือนที่โอเคดีหน่อยหรือว่าอย่างน้อยก็ฟ้าเปิดหรือว่าจังหวะมันอาจจะเหนื่อยแต่ว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อย แบบเขาเรียกว่าเดือนกรกฎา พฤศจิกา ธันวานะครับกรกฎาพฤศจิกาธันวาแต่ว่าช่วงเดือนสิงหากันยาตุลา ไม่ค่อยโอเคนะครับ คราวนี้นะครับนี่มันมีเคล็ดลับนะฮะในช่วงที่ในเรื่องงานก่อนเนาะ ดวงเรื่องงานมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับในมุมของโปรเจกต์ใหม่ๆมีการปรับเปลี่ยนบางคนอาจจะเปลี่ยนเรื่องของที่ทำงานเปลี่ยนของเวลาทำงานเปลี่ยนทีมทำงานอาจจะมีการโยกย้ายย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายแผนกอะไรก็ตามนะครับที่มันจะเกิดขึ้นแต่ด้วยว่าโดยรวมแล้ว ภาพรวมมีคล่องก็เรียกว่าคล่องตัวในเรื่องของการทำงานดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกในความคาดหมายความหวังแล้วก็โอกาสแล้วก็จังหวะแล้วก็ความเหนื่อยนะครับที่มันจะเยอะขึ้นเนาะฉะนั้นใครที่ทำงานอะไรอยู่นะครับแล้วก็ลองเทียบดูในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ แล้วก็เติมความเหนื่อยเข้าไปประมาณสัก 20-30% นะครับ จากครึ่งปีแรกนะอาจจะไม่แบบเยอะแยะประมาณนั้นแต่ว่าประมาณ 20-30% เนี่ยมันมาแน่ๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ เหนื่อยพอสมควรด้วยแต่ว่าเป็นเหนื่อยในการได้ตังค์นะครับ ฉะนั้นถ้ามันเหนื่อยแล้วได้เงินมันก็คุ้มค่านะฮะกลายเป็นว่าครึ่งปีหลังนะครับกิจกรรมค่อนข้างเยอะการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนงานแล้วตกงานก็มีนะครับตกงานมันดีตรงไหนนะครับไม่ดีหรอกแต่ว่ามันทำให้เราอาจจะได้ ไปอยู่บริษัทที่มันมั่นคงถาวรกว่าเดิมหรือว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายนะครับในบริษัทใหม่ที่มันยืดหยุ่นกว่าในสายงานนะฮะมันก็เลยทำให้ระยะยาวๆโอกาสก็เรียกว่าความก้าวหน้านะครับมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่างงานอยู่แล้วก็จะ สมัครงานนะครับก็ลองดูว่าในโลกยุค3 ปี 5 ปีนะฮะจากนี้ไปหรือ10 ปีก็ได้เนาะมันต้องใช้ ธุรกิจอะไรนะครับที่มันจะอยู่รอดแล้วก็อยู่ยาวๆนะฮะเราก็เริ่มกระโดดไปจุดนั้นก่อนนะครับ แต่ช่วงนี้นะฮะใครที่ทำงานสายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางไกลหรือว่าต่างประเทศอะไรก็ตามนะครับมันมีดวงที่อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับผมว่าอาจจะ หนืดๆนะครับไปจนถึงประมาณปีนี้ปีที่ผมพูดนี่คือปี64นะฮะ65ไปปลาย65เลยนะครับเพราะฉะนั้นประมาณปีครึ่งนะครับจากวันนี้ที่ผมพูดอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ2564นะมันจะถึงประมาณช่วงปลายปี65นะครับเพราะฉะนั้นงานสายเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยว ต่างประเทศหรือโรงแรมนะครับมันจะยังไม่บูมในช่วงปีเศษๆอย่างนี้แต่ถ้าใครที่ทำอยู่แล้วถอนตัวไม่ได้โอเคครับก็ทำไปแต่อาจจะมีหารายได้พิเศษเพิ่มเติมเข้ามาแต่ถ้าเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักนะครับจะขยับโยกสายเลยอันนี้ก็ ง่ายขึ้นหน่อยนะครับแล้วพอมันเริ่มบูมแล้วคุณจะกลับเข้ามาในวงการนี้อีกทีก็ยังได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของ ดวงนะครับของคนราศีมีนที่ปรับหรือขยับเพื่อที่จะหารายได้ให้มันเพียงพอนะครับต่อเดือนต่อปีนะครับให้มันรอดพ้นเนาะและประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของใครทำงานราชการนะครับระยะนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ ผมว่านี่นะครับ3เดือนนะครับงานราชการงานรัฐวิสาหกิจงานประจำงานออฟฟิศนะครับช่วงเดือนสิงหากันยาตุลานะครับ3เดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนการผ่าตัดองค์กรหน่วยงานบริษัทนะฮะมีการโยกย้ายมีการเอาคนออกบางส่วนนะครับหรือบางส่วนเข้ามานะครับแต่จะออกมากกว่าเข้าแล้วก็อาจจะไม่ได้รับนะครับไม่ได้รับตำแหน่งบางคนที่ออกไปเขาอาจจะแชร์หน้าที่ให้กับคนที่เหลือนะฮะอาจจะไม่ได้รับคนใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นแปลว่าคนราศีมีน ใครทำงานที่ว่าเหล่านี้นะครับโอกาสของความเหนื่อยหนักขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่ามากขึ้นมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานถ้าเราไม่บิดบวนถ้าเราเรียกขวนขวายหาความรู้แล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเรานะครับอย่าทำงานเรารู้ว่าเราทำงานแบบ เช้าปลายเย็นกลับนะฮะแต่พยายามเสริมศักยภาพตัวเองให้เด่นขึ้นมาให้ได้ไม่งั้นแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีการปรับขยับอีกทีเราจะโดนปรับขยับไปในส่วนที่เราไม่อยากทำนะครับเพราะฉะนั้นต้องสร้างฝีมือตัวเองให้เก่งนะจำไว้นะฮะจากนี้ไปนะครับมันเหมือนกับ ตลาดหรือว่าการทำงานจากนี้ไปคนที่ทำอะไรได้หลากหลายอย่างมันจะอยู่รอดได้แล้วคนที่ทำอะไรได้แค่อย่างเดียวแล้วปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้มันจะเหนื่อยแหละครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยที่จะทำก็ควรจะมองจุดนี้ไว้แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงครึ่งปีนี้พื้นดวงถ้ามองนะครับตลาดมันจะเริ่มเปิดขึ้นมานะครับมันคล้ายๆกับ ประตูที่ปิดนะครับปิดตายประตูหน้าต่างปิดตายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับหรืออาจจะเปิดแค่หน้าต่างแง้มๆบางบานนะฮะแต่ตอนนี้จะเป็นประตูเปิดนะครับเข้ามาเป็นช่องเข้ามาได้บ้างเพราะฉะนั้นแสดงว่างานนะครับมันเข้ามาเพิ่มมากขึ้นหน้าที่ที่เขาเรียกความรับผิดชอบนะครับมันจะสูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นเหนื่อยและคุ้มนะฮะเพราะมีงานมีโอกาสที่จะเติบโตแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับชาวราศีมีนโดยรวมแล้วนะฮะ ในพื้นดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมันเป็นช่วงของการหมุนเงินในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอะไรควรจ่ายให้จ่ายอะไรยังไม่ควรจ่ายยังไม่จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆเบรกไว้ก่อนเลยนะฮะครึ่งปีหลังหนักหน่วงนะในระบบเศรษฐกิจโดยรวมนะฮะจำเป็นว่าจะไปของแบบเจ้าของประเทศหรือของโลกก็ได้นะครับมันคล้ายๆกันนะฮะในเรื่องของความเหนื่อยแล้วก็ความหนักนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีจังหวะและโอกาสที่จะโตขึ้นในสายงานที่เราทำอยู่เพราะว่ามันเป็นราศีที่มันจะโตขึ้นได้นั่นเองนะครับแสดงว่าสิ่งที่คุณคิดที่ทำหรือจะตัดสินใจหรือว่าในการทำงานมันมี ศักยภาพแล้วการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะฮะมันก็เลยโตสวนกระแส ดังนั้นก็ เหนื่อยคุ้มแน่นอนนะครับดังนั้นมันต้องเหนื่อยแต่ว่าไม่ใช่เหนื่อยไปทั่วไปนะฮะมันอาจจะต้องหาวิธีนะครับที่จะเสริมนะฮะศักยภาพของตัวเองให้ได้นะครับมันมีโอกาสที่จะเสริมศักยภาพตัวเราอาจจะหาผลงานทำอะไรก็เน้นเรื่องผลงานไว้ก่อนนะอย่าแบบทำไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้เด็กห้ามเด็ดขาดเลยนะมันต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในสายงานของเราแล้วก็ในวิธีการทำงานของเราด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของคนช่วยเหลือนะครับมันยังพอมีคนช่วยเหลือเข้ามานะครับใครที่แบบติดติดขัดขัดหรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับคนช่วยเหลือมีไม่ต้องกลัวนะฮะมันมีโอกาสและจังหวะของการที่จะมีคนช่วยเหลือนะครับแบบที่อาจจะมากกว่าเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะมีวิธีที่จะหาคนมาช่วย ในบางเรื่องนะครับคนบางคนช่วงครึ่งปีแรกอาจจะไม่ได้มีคนมาช่วยเหลืออะไรเลยนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี่นะครับโอกาสของคนช่วยเหลือมันมีแล้วก็มีงานเพิ่มเข้ามาด้วยมากกว่าเดิมด้วย หน้าที่ความรับผิดชอบมากกว่าเดิมด้วยนะฮะมาดูบทสรุปนะครับงานเยอะขึ้นแน่นอน ภารกิจหน้าที่การงานแล้วก็เวลาทำงานเยอะขึ้นนะครับอาจจะต้องทำงานล่วงเวลาหรือว่าเอางานกลับไปทำบ้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีงานพิเศษเข้ามาสำหรับบางคนที่ต้องการเพราะบางคนไม่ชอบงานพิเศษเพราะฉะนั้นไม่เอาฉันไม่เอาก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับก็อาจจะ อยู่ในจุดที่เราต้องการประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่บางคนบอกว่าจะหางานพิเศษแต่หาไม่ได้โอเคจากนี้ไปมันมีงานพิเศษเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของมุมดาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ จะว่าไปเกี่ยวกับหนี้สินนะครับบางคนทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับระวังเรื่องของหนี้สินนิดนึงนะครับมันมีโอกาสที่จะเพิ่มหนี้สินด้วยนะบางคนอาจจะมีการกู้ยืมนะครับกู้ยืมในเรื่องของระบบการเงินนะฮะแล้วก็กู้ยืมอาจจะ นอกระบบอันนี้อันตรายจำไว้นะฮะอย่าพยายามอย่านะครับอย่ากู้เงินนอกระบบนะครับบางครั้งเราอาจจะแบบเดือดร้อนนะครับถ้ากู้นอกระบบนี่เสร็จเลยนะเพราะว่ามุมดาวของคนราศีมีนบอกตรงๆนะครับว่า แทบจะไม่มีโอกาสที่จะชำระเรื่องของเงินกู้นอกระบบได้นะครับฉะนั้นมันจะต้องเสียทรัพย์สินอะไรบางอย่างหลังจากที่กู้ไปนะครับแต่ถ้าใครที่แบบมีกู้แล้วก็อย่าเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่แล้วกันนะครับแล้วก็ อย่างที่ว่าในเรื่องของการงานนะครับถ้ามีโอกาสที่จะหารายได้พิเศษหรือว่าหางานพิเศษได้ก็ควรที่จะทำเพราะว่ามันจะทำให้เรารอดอยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยนะครับแล้วก็ดวงผู้ใหญ่สนับสนุนเพิ่มเติมเข้ามาก็โอเคยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะครับฉะนั้นบทสรุปคือโดยรวมนะฮะชาวราศีมีนฟื้นตัวนะครับในระดับหนึ่งเลยเหนื่อยมากกว่าเดิมงานเยอะกว่าเดิมมีเงินเข้ามามากกว่าเดิมโอกาสและก็จังหวะในการทำงานมากกว่าเดิมใครที่ว่างงานก็จะได้งานทำใครที่จะหาคนช่วยเหลือในบางเรื่องก็จะมีคนช่วยเหลือแต่อาจจะไม่ได้ช่วยแบบยาวๆตลอดไปหรือว่าตลอดกาลอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะหาเรียกว่า คนเข้ามานะครับแก้ปัญหาสถานการณ์บางเรื่องนะครับมันก็จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะง่ายขึ้นนั่นเองครับสรุปแล้วรอดพ้น 100% ครับสวัสดีครับ